วันนี้เรายังคงอยู่ที่ใบความรู้เรื่องที่สอง การแสดงสินทรัพย์ในงบแสดงฐานะการเงินและหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเราจะมาที่หน้า สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง นะคะ ก็คือ เอ่อ ห้างหุ้นส่วนจำกัดฝ้ายแพรไหม อันนี้เราดูพร้อมกันนะคะ ที่หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ ที่หน้า สามสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นรายการ เงินลงทุนระยะยาวไปจนถึงที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิเนี่ย รายการนี้ จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เรานะคะ มี หนึ่ง สอง สาม อยู่ที่หน้า สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ มีการแก้ไขตัวเลขนะคะ แล้วก็ที่หน้า สามสิบสอง นะมีเงินลงทุนของกิจการไล่ไปจนถึง สิทธิบัตรแล้วก็สิ่งที่อยากให้ทำก็คืองบแสดงฐานะการเงินตามแบบที่หนึ่งแล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงินคำว่าแบบที่หนึ่งก็คือที่หน้า สิบสาม ของตัวอย่างในหนังสือนั่นเอง ทีนี้ครูก็เอ่อ เพิ่มเติมโจทย์เข้าไปให้นะก็คือตรงนี้เห็นไหมเพิ่มเติมโจทย์จาก จากใบฝึกหัดเรื่องที่สองนะคะเพิ่มโจทย์ของห้างหุ้นส่วนฝ้ายแพรไหม ไปให้นะคะอ่ะทีนี้เรามีข้อมูลของ ตัวโจทย์แล้ว ถามว่าเราต้องทำอย่างไร เราก็จะมาเริ่มในการทำเขาอยากได้อะไรจากโจทย์เขาอยากได้งบแสดงฐานะการเงินกับหมายเหตุประกอบงบ เราก็ทำให้เขาก็คืองบแสดงฐานะการเงินใช่ไหมคะก็จะประกอบด้วยสินทรัพย์นะสินทรัพย์ แล้วก็แบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ทีนี้ถามว่าเราเรียงลำดับมาแล้วยัง เราเรียงลำดับแล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ยก็คือ คือตัวอะไรคือข้อแปด ข้อแปดจำได้ไหมฮะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ มันมาจากตรงไหนมันมาจากอันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องที่หนึ่ง การรับรู้รายการและการวัดมูลค่าสินทรัพย์ใช่ไหมฮะอยู่ตรงส่วนนี้ ใช่ไหมฮะเราเรียงสินทรัพย์เราเรียงเราเรียงสินทรัพย์หมุนเวียน นะเป็นอันดับหนึ่งถึงอันดับหก แล้วก็อันดับเจ็ดถึงอันดับสิบเนี่ยเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน พอเราเรียงเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ค่ะมาใส่ ใส่ที่ไหนก็คือใส่ในงบแสดงฐานะการเงิน อ่าเห็นไหมฮะ สินทรัพย์หมุนเวียนก็เป็นรายการที่หนึ่งถึงหกสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนก็เจ็ดถึงสิบ อีกส่วนที่เขาอยากได้คือหมายเหตุประกอบงบการเงิน หมายเหตุประกอบงบการเงินในที่นี้ไม่มีข้อมูลทั่วไปเราก็เราก็ไม่มีก็ขีดทิ้งไปเราก็เริ่มที่นโยบายการบัญชีที่สำคัญแล้วก็รายละเอียดของรายการสินทรัพย์ ซึ่งรายละเอียดของรายการสินทรัพย์เราจะแบ่งเป็นสามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมที่นำมาใส่ในหมายเหตุประกอบงบการเงินได้เลย ก็คือตัวเลขในงบแสดงฐานะการเงินกับยอดรวมในรายละเอียดของรายการเนี่ยเท่ากัน ก็จะมีสามรายการใช่ไหมมีเงินสดรายการเทียบเท่าเงินสด เงินลงทุนชั่วคราว เงินลงทุนระยะยาว ส่วนที่สองก็คือลักษณะที่สองคือรายการที่ไม่มีรายละเอียดในหมายเหตุประกอบงบการเงินก็จะมีสี่ตัวนี้ ส่วนที่สาม ที่สามนะคะอันนี้ครูก็มีให้ดูแล้ว ส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนที่รายการที่ตัวเลขในงบแสดงฐานะการเงินไม่ตรงกับรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องคำนวณหา ก็จะมีตัวที่หนึ่งลูกหนี้การค้าสุทธิ หนูก็คำนวณตามนี้ โอเคนะคะ สินค้าคงเหลือนะคะ ก็คำนวณตามตามหัวข้อนี้ก็คือมีสินค้าสำเร็จรูป แล้วก็สินค้าด้อยค่าหักค่าเผื่อการลดค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าด้อยค่า ออกมาเป็นสินค้าคงเหลือ เราก็จะเอารายการสินค้าคงเหลือนี้กับตัวเลขนั้นไปใส่ไว้ในงบแสดงฐานะการเงิน เช่นเดียวกับลูกหนี้การค้าสุทธิใช่ไหมเอาตัวเลขนี้ไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงิน อีกตัวคือที่ดินอาคารและอุปกรณ์ สุทธิก็คือเอาที่ดินอาคารอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์จะมีการซื้อเมื่อ สามสิบ ธันวาหนูก็เอามาบวก รวมกันแล้วก็หักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม ซึ่งจะเป็นตัวเดิม เพราะว่าค่าเสื่อมราคาสะสม สามสิบ ธันวาเนี่ยเราคงไม่ได้คำนวณนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะสำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดฝ้ายแพรไหมข้อที่สอง สวัสดีค่ะ